สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วกับช่องนักกฎหมายนอกแถวเป็นช่องที่ให้ความรู้ด้านกฎหมายนะครับสำหรับคลิปนี้อีกเช่นเคยผมก็นำเกร็ดสาระในเรื่องข้อกฎหมายมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบอีกเช่นเคย ในวันนี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับที่ดินสปก.นะครับมีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่า ที่ดินสปก.สามารถซื้อขายได้หรือไม่เมื่อมีการซื้อขายกันผลในทางกฎหมายเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มาให้ความรู้กันในคลิปนี้นะครับ ที่ดินสปก.นะครับก็คือที่ดินที่หน่วยงานของรัฐก็คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับมีการจัดสรรให้แก่เกษตรกรนะครับที่ไม่มีที่ดินทำกินนะครับ โดยปกติแล้วในการจัดสรรที่ดินสปก.นะครับเกษตรกรก็จะได้รับประมาณ ห้าสิบไร่หรือว่าร้อยไร่แล้วแต่ระเบียบแล้วแต่เงื่อนไขนะครับฉะนั้นนะครับบุคคลที่ได้ที่ดินสปก.ไปนะครับก็จะต้องเข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปก.นะครับ กรณีที่ไม่เข้าทำประโยชน์นะครับอาจจะเป็นเหตุให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ เพิกถอนสิทธิ์ เกษตรกรนั้นได้นะครับฉะนั้นนะครับที่ดินสปก.ก็เป็นที่ดินของรัฐนะครับ รัฐเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ บุคคล หรือว่าเกษตรกรนะครับที่ ได้รับสิทธิ์ ในที่ดินสปก.ให้เข้าทำประโยชน์เกี่ยวกับด้านเกษตรกรรมนะครับไม่มีกรรมสิทธิ์นะครับเพียงแค่มีสิทธิ์ทำการเกษตรเท่านั้นนะครับฉะนั้นนะครับ การที่เกษตรกรนะครับได้สิทธิ์ ใช้ประโยชน์ในที่ดินสปก.นะครับการที่จะนำไปขายหรือว่าไป แบ่งโอนนะครับให้แก่บุคคลอื่นนะครับ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับทั้งนี้เป็นไปตาม พระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ มาตราสามสิบเก้านะครับตามนี้นะครับ บุคคลใดก็ตามนะครับที่ ได้รับที่ดินโดยการปฏิรูปนะครับจะแบ่งแยกหรือว่าโอนให้แก่บุคคลอื่นไม่ได้นะครับ เว้นแต่นะครับ เป็นการตกทอดโดยทางมรดกให้แก่ทายาทโดยธรรมหรือว่าโอนให้แก่ สถาบันการเกษตรหรือสปก.นะครับเพื่อประโยชน์ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับฉะนั้นนะครับ การทำสัญญาซื้อขายที่ดินสปก.นะครับกฎหมายมาตราสามสิบเก้า นะครับ ห้ามไว้นะครับว่า ห้ามทำสัญญาซื้อขายนะครับ กรณีที่บุคคล ใดก็ตามนะครับที่ได้รับสิทธิ์ในที่ดิน เพื่อการปฏิรูปนะครับหรือว่าได้รับสิทธิ์ในที่ดินสปก.นะครับ จะทำการขายให้แก่บุคคลอื่นไม่ได้นะครับกรณีที่เกษตรกรรายใดนะครับมีการทำสัญญาซื้อขายไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายปากเปล่าหรือว่าทำหนังสือสัญญาซื้อขายกันมีการจ่ายเงินจ่ายทองกันเรียบร้อยนะครับผลในทางกฎหมายก็คือว่าการทำสัญญาซื้อขายตกเป็นโมฆะนะครับทั้งนี้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่าการทำสัญญาซื้อขายที่ดินสปก.นะครับกฎหมายห้ามไว้นะครับเมื่อกฎหมายห้ามไว้นะครับการที่เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ในที่ดินเพื่อการปฏิรูปนะครับไปขายต่ออย่างนี้นะครับการทำสัญญาก็ตกเป็นโมฆะนะครับ แล้ว กรณีถ้าเกิดปัญหานะครับ มีสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับมาเรียกที่ดินคืนนะครับคนที่ซื้อต่อนะครับคนที่เข้าครอบครองในที่ดินสปก.ต่อจากคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับอาจจะถูกดำเนินคดีก็ได้นะครับฐานบุกรุกนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมานะครับคนที่รับซื้อต่อนะครับก็จะไปเรียกเงินกับผู้ขายไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นการชำระหนี้ โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายนะครับฉะนั้นนะครับ การทำสัญญาซื้อขายในที่ดินสปก.ไม่สามารถทำได้ตกเป็นโมฆะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับว่าทายาทนะครับที่จะได้รับสิทธิ์ในที่ดินสปก.นะครับมีใครบ้างนะครับโดยระเบียบเดิมนะครับก็จะมีคู่สมรสนะครับบิดามารดานะครับบุตรนะครับ พี่น้องร่วมบิดามารดานะครับหรือว่าพี่น้องร่วมแต่บิดาหรือมารดานะครับหรือว่าหลานนะครับปกติแล้วบุคคลประเภทนี้นะครับก็จะเป็นทายาทที่มีสิทธิ์ ได้รับมรดกในที่ดินสปก.นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่ ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินสปก.นะครับตายลงนะครับแต่ไม่ได้ทำบัญชีเครือญาติไว้ว่าใครได้รับสิทธิ์ก่อนหลังนะครับโดยทั่วไปแล้วก็จะเกิดปัญหานะครับในการแย่งที่ดินสปก.กันนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่า ให้ทำบัญชีเครือญาตินะครับว่าใครมีสิทธิ์ได้รับก่อนหลังนะครับอาจจะให้บุตรหรือว่าให้คู่สมรสหรือว่าให้พ่อให้แม่ซึ่งเป็นบิดามารดาของ ผู้ได้รับสิทธิ์ในที่ดินสปก.นะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับคล้ายๆการทำพินัยกรรมนะครับฉะนั้นนะครับถ้าไม่อยากเกิดปัญหา ก็ให้ทำตามที่ผมแนะนำนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาชมคลิปทางช่องนักกฎหมายนอกแถวไม่มากก็น้อย ฝากทุกทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทางช่องนักกฎหมายนอกแถวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ